สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมหนุ่มก๊อตแซนสยาม วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มาพบกับคุณพ่อท่านหนึ่งนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อคุณพ่อชื่ออะไรครับ
จันนันชม
จัน นันชมครับ คุณพ่อจันนันชมอายุกี่ปีแล้วครับ
68 ปีครับ
68 ปีครับ อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่1/1 หมู่ 13 ตำบลจริมอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะ
อ๋อเป็นชุดเลยนะครับ คุณพ่อ ป่วยเป็นโรคอะไรมาก่อนครับ
มัน ปวดต้นขาครับ
อืม
ต้นขาแล้วก็ไอ้ ท้องเป็นท้องด้วย
ครับ
คล้ายๆมัน หายใจไปปั๊บคล้ายๆมันจะไม่เต็มเลย
ครับ
ไม่เต็มหายใจพอผมกินอันนี้ไปก็มันก็โล่งไปเลยมันหายไปเลยที่หายใจนะ
ครับ อืม
แบบหายใจไม่เต็มอิ่มเลย
ครับ แล้วมารู้จักน้ำมังคุดแซนสยามได้ยังไงครับ
ก็ ลูกหนึ่งเนี่ยเขาแนะนำแม่ของลูกหนึ่งเนี่ย
ครับ
คมกิจเนี่ยแม่ของคมกิจเนี่ย
อืม
เขาแนะนำให้ผมกินทั้งพ่อทั้งแม่แหละผมก็ซื้อมากิน
ครับ ครับ
รู้สึกว่าสบายใจเยอะเนี่ย
อืม
แต่
ดื่มแล้ว หลังจากได้ดื่มแล้วนี่อาการเป็นยังไงครับ
ดีขึ้นครับเดินผมก็เดินไปไร่ไปสวนได้สะดวกเลย
อืม แล้วทำงานหนักหรือเปล่าครับทุกวันนี้
งานหนักไม่ได้ทำแต่
อืม
ไปสวนตัดหญ้าธรรมดา
ครับ
แต่เดินไปได้แต่ก่อนผมเดินไปไหนมาบางที ประมาณครึ่งโลนี่ผมต้องพักเป็น2 ครั้ง 3 ครั้งแหละแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้พักเลย
เหนื่อย เหนื่อยง่ายเนาะเมื่อก่อน
ครับง่ายๆมาง่ายๆไปง่ายมาง่ายเฮ้
อืม ครับ อืม ดู เป็นผู้ช่วย
ครับผม
เมื่อก่อนคุณพ่อเป็นผู้ช่วยอะไรนะครับ
เป็นผู้ช่วยฝ่ายปกครอง ของผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อนะครับ
ตั้งแต่ 2536 มาถึง 51 ครับ
ครับ
15 ปีครับ
ครับ คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
68 ครับ
68 ปีนะครับ ดูยังดูร่างกายแข็งแรงสดใสอยู่เลยเนาะ
ครับผม ครับ
อืม
ก็ผมกินน้ำมังคุดนี่แหละ
อืม
กินไปไม่ อะไรไหมแค่ 2-3 ขวด
ครับ
ผมอาการดีขึ้นนะ
อืม
หายใจก็โล่งมา
คิดว่าคุ้มไหมครับ ที่ได้ดื่มแล้วอาการตัวเองเนี่ยดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
370 บาทนี่ผมคิดว่าไม่แพงเนาะคุณตาว่าแพงไหม
ไม่แพง ไม่แพงครับไม่แพง
อืมถือว่าคุ้มเนาะดีต่อสุขภาพเรา
ครับ ผมสุขภาพก็ยิ่งดีหายใจก็สบายสะดวก
อืม
แล้วก็น้ำหนักก็ขึ้นอีก
อืม กินได้เยอะขึ้น
ครับแต่ว่าให้ พักแอลกอฮอล์ด้วย
อืมผมว่างดไปเลยดีกว่าไหม
ถ้ากินยา
<laughs> ไม่ต้องพักหรอกงดเลย
ผมงดมาเกือบปีอะ
อืมครับ
เรื่องแอลกอฮอล์เนี่ย
ครับ
ผมไม่เอาอะไรสักอย่างเลย
อืม
ถามพี่น้องชาวบ้านเลยกันแล้วกัน
ครับ
ผมอดได้
อืมดีครับดี
แต่ก่อนมาผมกินแอลกอฮอล์อย่างแรงเลยหัวลาน้ำก็แล้วกันนะท่าน
ครับ
หน้าดำเมื่อก่อนนี้หน้าดำเลยนะ
เนาะ เดี๋ยวนี้หน้าขาวแล้ว
ครับผม
นี่หน้าใสแล้ว
นะครับ หลังจากที่ได้ดื่มน้ำมังคุดแซนสยามเข้าไป
ครับ
นะครับทีนี้น้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยสกัด ทั้งลูกทั้งเปลือกทั้งเม็ดทั้งผลเลยนะครับสกัดเอาสารที่ชื่อว่าสารแซนโทนเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งสารตัวเนี้ยจะไปช่วยขับสารพิษออกจากในร่างกายเรานะครับ
ครับ
น้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยไม่ใช่ยานะครับคุณพ่อจะเป็นเขาเรียกว่าอาหารเสริม นะครับช่วยฟื้นฟู ส่วนที่ เสียในร่างกายขับออก นะครับ
ครับ
คุณพ่อมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับเผื่อคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ขณะนี้อยากจะโทรมาสอบถามนะครับ
มีครับ ครับ 080610282870
080
00ครับ080ครับ
6
610
1 0
2870
2 8 7 0นะครับนี่ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากนะครับที่ให้โอกาสบริษัทแซนสยามได้มาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับท่าน ครับผมโชคดีนะครับ
ครับ